ครับสวัสดีนะครับลูกๆนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใน การเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ คลิปที่แล้วนะครับเป็น คลิป การหารนะครับ แบบหารลงตัวนะครับไม่มีตัวเศษนะครับแต่วันนี้ นะครับคุณครูจะให้ทำการหารนะครับ ที่ มีตัวเศษ มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ หากันเลยนะครับ ใช้หลักการเดิมนะครับวิธีการหาคำตอบของการหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนะครับ ตัวอย่างนะครับ20หาร6นะครับจุดจุดจุดแล้วก็เศษจุดจุดจุดนะครับ แสดงว่า หารยังไงก็ไม่ลงตัวนะครับ มาดูวิธีทำนะครับ20หาร6นะครับ20หาร6เท่ากับจุดจุดจุดก่อนนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับให้นักเรียนเขียนเศษไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักการของการคูณนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ6คูณอะไรได้20นะครับไปดูแม่สูตรคูณกัน นะครับ นักเรียนมาดู6คูณอะไรได้20นะครับมันไม่มีนะครับ มันไม่มี ถ้าเอา6 4นะครับ6 4ก็เท่ากับ24อันนี้ มันเกินไปแล้วนะครับใช้ไม่ได้นะครับ เราก็เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือถอยลงมานะครับ ถอยลงมา จาก6 4ก็เป็น6คูณ3นะครับ6คูณ3ได้18นะครับ เราก็จะเอา6คูณ3นี่แหละครับที่ใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าถ้า6คูณ4ได้24มันก็เกินไปแล้วนะครับ เอา6คูณ3เท่ากับ18นะครับ แล้วก็เขียน6คูณ3เท่ากับ18นะครับ ได้ผลของการคูณแล้วนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับก็เขียน20นะครับ20มาจากด้านบนตรงนี้นะครับ20ลบ ด้วย18นะครับ18ก็คือ ผลของ6คูณ3นะครับ เอามาเขียนตรงนี้นะครับก็จะได้20ลบ18เหลือ2นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอา3นะครับ 3ที่เราคูณกับ6นะครับ มาเขียนใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะได้3เศษด้วย นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับจำนวน2มาจาก20ลบ18นะครับ แล้วก็มาเขียนใส่ตรงนี้นะครับ2ข้อนี้ก็จะตอบนะครับ20หาร6เท่ากับ3เศษ2นะครับ โอเค นะครับ โจทย์ วันนี้นะครับมีให้10ข้อเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนแสดงวิธีหานะครับ เหมือนที่ ตัวอย่างที่อธิบาย ให้ดูแล้วนะครับ ทำใส่ สมุดเล่มใดก็ได้นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพส่งมายังกลุ่มไลน์ห้องป.2 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบใจ ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับขอขอบใจและก็สวัสดีครับ